เอาละ จุด ถอยออกห่างๆ ครับ จั่งสิเหลียวเห็น บั้งทดสอบครับผม เอาละ เข้าบ่
ขนาดบั้งสั้นเลยนี่
ขึ้นครับ ขึ้น
มันก็
ขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ ฮะ คลิปนี้ ไผเฮ็ดบั้งไฟสี่หุน บั้งไฟท่อ PVC สี่หุนบ่ขึ้น มาเบิ่งคลิปนี้ครับผม ขึ้นแน่นอนบาดนี้ มื้อนี้สาธิตโดยจ่ารับ <laughs> ใส่เต็มเลยเฮา นี่ครับ เดี๋ยวสิบอกส่วนผสม แน่นอนเลย ขี้เกียจครับผม 5 ต่อ 1 โอ้ ขาดจะว่าเบิดถุงนะ พอดีละ เอาใส่เบิดเลย
เออ มันเต็มเกลียว
เออ นี่ครับ 51 บ่แม่นสั่งขีดเด้ครับนี่ คือเอาใส่แก้วนะครับ พูนบ่จักจ่าเฮา
แก้วมันพูน
มันสิคนได้อยู่บ่ 5 ต่อ 1 ขี้เกียจแก้วหนึ่ง นี่ ขี้ถ่านนี่ครับ ถ่านไม้ลำปอ นี่ จะเป็นลักษณะนี่ ไม้ลำปอ ปอพานนี่นะครับ ไผบ่มีปอพานก็กกซ้ำสาอิหยังก็ได้ ถ่านนี่สิห้าแก้วนะครับ ขี้เกียจนี่แก้วหนึ่ง ถ่านห้าแก้ว นี่ สูตรเด็ดของเฮา สรุปแล้ว 51 บ่ต้องสั่งสิ่งยาก ขึ้นแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดจูดกันประจำแต่กี้ครับ พากันลองผิดลองถูก 31 ก็เฮ็ดแล้ว แตกครับ 41 ก็แตกอีกคือเก่าครับ มาอยู่ 51 นี่ เสียงสวดสาดแสบดากดีครับ 51 วิธีเฮาก็เอาขี้เกียจกับน้ำเปล่านี่แหละ ต้มให้มันละลายซะก่อน จั่งเอา
นี่เบรกเอาบ่
จั่งอันนี้ จั่งเอาถ่านลง ต้มขี้เกียจใส่กับน้ำเปล่าก่อนครับ นี่ครับ ต้มแล้วก็คนไปเรื่อย ให้ขี้เกียจขาวๆ ให้มันละลายไปกับน้ำเบิดนะครับ จั่งเอาถ่านใส่ นี่ ระหว่างเฮาต้ม เฮาสิมาเบิ่งอันหนึ่ง บ่าวนนท์กำลังเหลาสากกระเบือล้างแค้นครับ สากตำขี้เกียจนี่นะครับ โคกกะเจาะใหม่ๆ สดๆ เมื่อวานนี่ ว้า บักใหญ่เลยโคก เจาะแล้วก็ เมื่อคืนก็ดังไฟจูด เอาลูกหมูปัดมื้อเช้าครับ ดำกุบปีกเลย โอ้ย กำลังเฮ็ดสาก เอาเข้าไป <laughs> อ่ะ กลับมาเบิ่งลูกพี่จ้าเฮาต่อ คนเบิ่ง คันมันละลายเบิดครับ หั้นบ่มีหยังในน้ำแล้ว ขี้เกียจกับน้ำรวมกันแล้ว เอาถ่านใส่ตานี่ ขี้เกียจ ว่าหั้นนี่ก็สิวางแก้วหนึ่งพอดีนะ ถ่านนี่สิเป็นห้าแก้วเด้อครับ ห้าแก้วเต็มๆ ส่ำกันเลย เออ โอ้ สิคนได้บ่น้อ แก้วหนึ่งก็คือพูนนะบัดนี้
ตายบ่บัด
ห้าแก้ว โอ้ย ขั่วหลายโพดอะ งาน สองแก้ว โอ้ ปัญหาคือสิพูนเด้อครับนี่ ขั่วเคิ่งแก้วยังไค สาม สี่ คือข้าวเหนียวนี่ก็อย่าเอาเด้อครับนี่ บักขาวๆ ไหม้บ่เบิดนี่มันตำบ่แหลก เฮ้ย เท่าไหร่แล้ว <laughs> นับไปนับมาหลงไอ้เวร <laughs> เฮ้ย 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 มึงสิทุบถิ่ม <laughs> โคเล่ครับบัดนี้ เออ โอ้ ได้อีดอก พอได้อีดอก จักหน่อยมันบกลง มันฟูน้ำซื่อๆ นี่ นี่ คนให้เข้ากันครับบัดนี้ คั่วไปเรื่อยๆ จนมันบกพุ้นละ แต่ว่ามันอยากหลายโพดอยู่ คันคั่วหลายแนวนี่ มันมักขึ้นมาขอบกระทะนี่ ระวังเขี่ยน้อยหนึ่งนี่ถืกเกล็ดไฟนี่ <laughs> เอาเกี่ยวไข่ไหมครับ มันหล่นกระทะโพด แบ่งออกมาจักเคิ่งหนึ่ง เออ พอ เอาน้ำเคิ่งหนึ่งก็เอาใส่ช้อนออกมา น้ำในกระทะก็สิเหลือประมาณเคิ่งหนึ่ง แล้วจะได้ก็ตำใส่ครกเดียวกันอยู่ คือบ่มีหยังดอก คือ ผิดแผน ผิดแผน เออ บ่ต้องเท บ่ต้องเท ให้มันยังน้ำในน้ำนี่ เฮ้ย เอาบ่
พอแล้ว
เอา อุ้ย <laughs> สู้เฟือบเลยเนี่ยมัน อู้ ขนาดเคิ่งหนึ่งนี่หลายเลยนี่
โอ้ย จ้ากล้าขัวจักสามเทื่อ
เอาพอนะบ่ บ่เอาละ เอาเลย ข้างเลยเฮา นี่
หยิบ
ขั่วต่อครับนี่ แบ่งออก มันหล่นกระทะโพด มันคนบ่ได้ว่าหั่น อิหยังน่ะ บ่สู้ น้ำเปียกปานนั้น โยนขี้ถ่านใส่ก็ยังบ่สู้อยู่เด้หั่น อยู่ในน้ำเอเดอยู่ เอานี่ครับ เริ่มใกล้จะแห้งนะ มันสิเริ่มขาวๆ ไปเรื่อย ขาวไปเรื่อยๆ จนฮอดก้นกระทะ ช่วงนี้ก็คอยคนไปเรื่อยนะครับ คนจนมันสิมังๆ แห้งๆ จักหน่อยหนึ่งพุ้นน่ะ ยัง อันยังเปียกๆ อยู่ ไปตำเป็นน้ำเลยนี่ เออ น้ำนี่แห้งแล้ว หมายถึงว่า คอยคั่วให้อันนี้มันแห้งอีกจักหน่อยหนึ่ง ให้ถ่านมันแห้งนะ ถ้าคั่วบ่แห้งนี่ เฮาไปตำมันสิเป็นน้ำออกมา เอา เบิ่งท่าแล้วพอแล้วครับ ไป ปรุงมา อย่ามันสุ เอา นี่ละ เทลงตัวนี้เลยเฮา เรือ แต่ก็บ่แห้งปานใดวะ แต่ได้ดอกส่ำนี้ละ เอ้า ขี้ดิน เออ เข้าไป <laughs> เฮ้ย มันตำมุนๆ นั่น เดี๋ยวๆ เทถิ่มก่อนขี้ดินนั่น นี่ครับ อันคั่วแล้ว ตัวนี้ก็ จาคั่วตัวนี้ต่อครับนี่ อันแบ่งครึ่ง นี่คั่วแล้วก็สิประมาณนี้เลยครับ อู้ ฮ้อนขนาด ผึ่งให้มันแห้งครับ จักหน่อยหนึ่ง ผึ่งให้มันเย็นครับ จั่งเอาไปตำ เอ้า มาดละ อุ้ย อ่ะ คั่วแล้ว ตำต่อครับบาดนี้ เป็นไง อยู่บ่ ตำแล้วเป็นน้ำอีหลี มาดแน่อยู่ แต่ว่าสากกระเบือติ <laughs> ใหญ่กว่าไม้เบสบอล
เอิ้นสากกระเบือล้างแค้นแท้เด้อ
อู้ย
แค้นนี่บ่ได้มันตาย บาดเดียว
บักเอาตีที่สิตายก่อน บ่ทันได้เนื้ออยู่ เขาเจ้าสิใส่ก่อนนะ
สากกระเบือล้างแค้นนะ
อ่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือการตำให้มุ่นพุ้นละ
หาผ้าแยงเด้อ
เอาแบบไรผ้าแยงหั่นล่ะ
แบบใดก็ได้ มันฮ้อนแล้วกับถังสีหั่นน่ะ
หาผ้าแยงมาเตรียม มันฮ้อนบ่เด้อ สุ่มๆ นี่ มันสิได้ตากก่อนนี่ แผนกคั่วก็คั่วต่อไปอีกครับผม แผนกตำก็ตำ เอาครับผม คันไผตำแล้ว แล้วมันเป็นน้ำแนวนี้ เอาไปตากแดดอีกก่อนครับนี่ นี่เป็นก้อนเป็นก้อนครับ เป็นน้ำ นี่คือขั่วบ่แห้งครับ นี่ เป็นน้ำไปเลยครับนี่ เอาไปตากแดดก่อน จะเอามาตำอีกครับ บ่เป็นหยังครับ
ไผบ่ย้านมันสุกก็ขั่วมันแห้งเด้
ไผบ่ย้านก็ขั่วมันแห้งเลยว่าซั่น แต่ว่าคันขั่วมันแห้งเลย มันโอกาสสุสูง ถ้าเอาปลอดภัยก่อนก็คือ เอามาตำเลยครับ มันเป็นน้ำก็เอามาตากแดดก่อนครับ ตัวนี้โคกแรกนะครับ ก็สิมังๆ แน่นะ นี่ อันที่สองตำแล้วเป็นน้ำคือกันครับนี่ เอามาตากอีก คันมันแห้งส่ำนี่ก็ไปตำได้ แต่ว่าถ้ามูนครับ ถ้าตำทีเดียวเลย เอาครับผม เบิ่งขั้นตอนต่อไปอีก ตอนนี้ตากซะก่อนให้มันมังๆ จั่งไปตำอีก ทีนี้ก็สิตำมาดเด้อครับ เอาเข้าไป มาดก็สิเป็นก้อนแนวนี้ครับ กิโลหนึ่งก็สิใส่ประมาณนี้แหละ สองก้อน แต่ว่าเอามาใส่โคกเลย โคก 2-3 บาท เออ ว่าลืมถ่ายคลิป เอาตำตัวนี้แล้ว ให้มันมุ่นๆ ก็ไปเอาบักเฮาตากแดดนะครับ เอามาตำสมกันเลย สุดนี่โลนี่ เฮ็ดสองสุดเนาะ ตัวนี้เอาให้จูดมื้อแลงเลยนี่ ห่วย ตำแล้วก็สิยากหยังนี่ สิได้ลองมื้อแลงเลยนี่ ท่อไปซื้อเนาะ เออ ได้ละ มื้อแลงนี่ทดลองแท้แน่นอนครับ เอาครับผม โขลกทะเอาให้ละเอียดไปเลย เป็นแป้งไปเลย พอดีตัวนั้นแห้งก็เอามาลง ตำใส่กันบัดนี้ ตำใส่กันแล้วก็เอาห่อน จั่งไปเบิ่งขั้นตอนเรื่อยๆ จั่งไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆ อ้าว หลังจากเฮาตำขี้มาดถ่าจนมุ่น อันนี้ก็แห้งนะครับ ตัวมันเป็นก้อนว่าหั่นนี่ มันเป็นน้ำว่าหั่นนี่ เอามาตำสมใส่กันตานี่ อาจารย์ที่นี่จักบาท อีหยังน่ะ ขี้หินแห่ก็มี รถกระเด็นใส่คือรถแล่นไกลไปไกลมา นี่ ขี้มาดนี่ก็ใส่มันมีแสงครับ ถ้าบ่ใส่ เออ เทใส่บ่เลย ถ้าบ่ใส่ขี้มาดนี่บอกว่า จูดไปกลางคืนนี่บ่เห็นหนบั้งไฟ ได้ยินแต่เสียงนี่นะ เฮ็ดไปเทื่อหนึ่งแล้วลองเบิ่ง จูดซาดไป เสียงบั้งไฟซาดไป แต่ว่าบ่เห็นบั้งไฟ <laughs> บ่มีเสียงหยังเลย เสียงพอแดงๆ มันแห่นๆ นี่ ใส่มาดเข้าไปบาด ใส่มาดเข้าไปบาดเป็นพั่วเลยบาด จังหวะสะพอเด้อเขาใส่มาด มาดบ่มีขี้เกียจนี่ก็บ่ได้เรื่อง จูดบ่ติดอีก บาดนี้ ตำแล้วรอบนี้ก็ฮ้อนบาดนี้ ฮ้อนใส่ผ้าแยงครับ ตำให้มุ่นๆ ฮ้อนใส่ผ้าแยงก็ตากแดดบาดนี้ ตากแดดอีกรอบหนึ่งก็คือใส่ได้เลยบาดนี้ อัดจูดได้เลย ไป ตำ พุ้น พี่จ่าเฮาขั่วต่ออีกพุ้น ยังอยู่โลหนึ่ง ขั่วเข้าไป ตัวนั้นก็ตำอีกชุดหนึ่งตัวนั้น ชุดนี้ตำรอบนี้แล้วก็
เดี๋ยวไปเฮ็ดอันนี้ไว้
แล้วแต่ เหลือจักหน่อยหนึ่งนี่ติ ฮะ ตำก่อนครับบัดนี้ เทิงถ่ายเทิงตำบ่ถนัด หลังจากตำว่าค่อนข้างจะมุ่นแน่นะครับ ฮ้อนตานี่ นี่ ฮ้อนเอาซุ่มมันเป็นก้อนเอามาตำอีกนี่ คันตำไปเรื่อยๆ มันบ่แห้ง โอ้ มันบ่มุ่นจักเทื่อ พุ้น บ่เอาอันนี้ก็ได้ เอาส่ำผ้าแยงนี่ครับ <coughs> ซุมนี้ก็เอาให้เบิดนะครับนี่ นี่ ฮ้อน เอามาฮ้อนให้เบิดครับ เศษซุมนี่บาดนี้ เอามาตำ ตำแล้วก็มาฮ้อน เอาผสมใส่กันให้เบิดเลย
โอ้ พอดีเฮาไปกองว่าง
อ่ะ ทำการฮ้อนตานี่ ฮ้อนแล้วก็เอามาตำ ตำแล้วเอามาฮ้อนใส่กันให้มันเบิด แล้วก็โคเล่โคเล่ใส่กัน ตากแดด แห้งอัดจูดได้เลย นะครับ หลังจากที่เฮาตากแห้งแล้วครับ <laughs> อันนี้เอามาเฮ็ดเล่นครับนี่ เอาฮายใส่ขวดครับ ฮายใส่ขวด เดี๋ยวใส่สนวนจูดเบิ่ง นี่ดังแนวใด <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยสิอัดเป็นบั้งไฟจูดให้เบิ่งอีกครับ นี่ สนวนก็ทำการสั่งซื้อลาซาด้าเด้อครับ สนวน บ่อึด เส้นละ 6 บาท
ก็ไฟของมึงน่ะ
โอ้ สีแดงแล้ว
สนวนไผบ่จักหม่องซื้อ ไปโลดลาซาด้า เส้นละ 6 บาท 20 เส้น 120 ค่าส่ง 29 เป็น 100 จักแต่ว่ามันจักลดหยังเหลือ 145 บาทนี่แหละ แต่ว่าบ่ทันมาฮอดอยู่ แต่ตัวนี้ ดึงเอานำลูกบอลซะก่อนว่าซั่น <laughs> ทดสอบโดยจ่าดับ นี่ เฮาตากไว้นี่ อันบางๆ นี่ครับ มันแห้ง ตัวนั้นยังหนา ยังเปียกๆ อยู่ นี่ก็หาง เอาบ่ ทดสอบเบิ่งเสียงดังปานใด เบิ่งโยนไปไกลปานใดก็เลื่อนนี่จ่อๆ เอาละ เอาละครับผม ดัง <laughs> แน่นนะเอิกตึบเลย <laughs> หาหนึ่งนะดิ <laughs> อู้ ขึ้น มันดังแน่นๆ นี่เลยวะ มันดังแน่นๆ ก็เลยเอิกตึง โอ้ เบิ่ง เด็กน้อยแม่งมันหลายเด้อ <laughs> คือคืนขนาด อ่ะ ทีแรกอะ เดี๋ยวสิอัดบั้งไฟตานี่ พู้น ท่อก็ซื้อมาละ เดี๋ยวนะ รีวิวท่อก่อน ท่อกะสี่หุนครับ แบบอิหยังก็เพิ่นว่า นี่ดิ 8.5 ครับนี่ ท่อ PVC 8.5 ใช่ละ นี่ดิ นี่แหละ เนี่ยสิทำการตัดสุมหัวอัด เนาะ สามบั้งทดสอบครับ ตัดสุมหัว โดยพรานจี ตัดแล้วก็เทียนด้นสุมหัว คันดูต้มน้ำร้อนก็ต้มน้ำร้อนจุ่ม สุมหัว
3 กับ 2 ครึ่ง
เอาจักบั้ง
สองบั้งพอ
เออ สองบั้งพอว่าซั่น บ่ฮู้ว่ามือสิแฮงกว่าหรือสิแฮงหรือสิค่อยว่าซั่น อ่ะ อัดลองเบิ่ง เอามาลองเบิ่งครับ มันแฮงมันค่อยส่ำใด ก่อนสิอัดบั้งทดสอบ ตากแห้งนะ บาดนี่ หว่างช่วงเช้านี่ตาก บ่ทันได้ตาก มันจูดบ่ติดดอกเช้านี่ โอ้ย พอดี
พอดี พอดี
พอดี พอดีซ้ำนี่ โอ้ แสง แสง แสงโคตรขนาดแสง อะ
นี่สวดบ่
หัว ผ่านเจสิทดสอบ เอามาทดสอบเบิ่งแหน่จักอัน เอาเบิ่งแหน่ รีวิว อันนี้ก็สุมหัวเอากระดาษยัดครับ กระดาษแข็ง กระดาษแข็งอิหยังก็ได้ยัดใส่หัวมัน
เหล้าแจ เหล้าแจ
เอา กอกอัด ไม้อัดกะ นี่แหละ เหลาเอาโลด ถ้ามีเหล็กก็ยังดี ถ้ามีเหล็กมันพอดีกับนี่ นี่ เห็นฟิตๆ จักหน่อยหนึ่ง โอ้ หลวมโพดบ่จักเอา ตอกเข้าไป เออ ขี้ดิน พูด
พอแล้วมั้ง
สองปอกก็พอละมั้งว่าซั่น เอ้า ปอกพอก็พอ
บั้งทดลองธรรมดา
บั้งทดสอบครับ บั้งทดสอบ เฮ็ดต้องลอง
คนบ่อยู่เลย ไปใกล้สา
สองสัตว์เข้าไป
สัตว์สามเต็ม
สัตว์สามเต็ม อัดแบบส่งขาด <laughs> ตอก 2 บาทเอาซั่น
อัดยังไง โอ้ แตก
พี่ครับ
น้อยเดียวเลย บั้งหนึ่ง บ่ได้หลาย
บั้งยาวบ่นี่ พูนขนาดบั้งยาวยังสามสัตว์เต็ม นี่ก็จ่งไว้อีกครับ เอาไว้อัด
ใส่น้อยเดียว
เอาไว้อัดขี้ดินใส่นี่
สองอันเต็มคู่แท้ละ
อัดนี่ประมาณค่านี่ครับนี่ โอ้ เล็บยังดำที่เล่นกับขี้ถ่านของเสามันขาวๆ อยู่ บาดนี้ก็อัดขี้ดิน เอา ขี้ดินกะ ขี้ดินดากครับ ดินดากที่มันเปียกๆ นั่น ยามเฮาเมินมันเมินๆ เอามาตากแห้ง คันมันบ่แห้งก็พู้นละ เร่งมันก็ นี่ เอามาค้างไฟมันแห้งๆ โลดก็มาตำ ตำฮ่อนขี้หินออก ตำเอาผ้าแยงฮ่อนออก ได้ขี้ดินมาครับ นี่ ตัวนี้เร่งด่วนครับ เอามาทดสอบ ทุบเอาซะก่อน ที่จริงแล้วตำมุ่นๆ นี่ละ เอาไปฮ่อนขี้ดินซะก่อน เอาไปฮ่อนขี้หินออก น้ำห้ายามเจาะไปถืกขี้หินนะมันบ่ได้ ดอกจอนสิมุ่นก่อน เอาพอละ ทดสอบซื่อๆ
สอบก็ฮ้อนนะจะนอนเลย
บ่ อัดโลด สองบั้งหนึ่ง เชื่อกูนี่ มันบ่อยากรัดขั้นตอน ฮ่อนให้เบิ่งพร้อม เอ้า ฮ่อนก็ฮ่อน เอ้า คือจั่งแดงอยู่ครึ่ง มันฮ่อนแล้วคือ ตำแล้วคือขาวจนพูนมันนี่ บ่แม่นแนวกินเจ้าเด้อไก่ก็ได้ อ้าว ประมาณนี้ ทางนี้บ่มีการสมปูน เอาแต่ขี้ดินดากร้อนๆ นี่แหละ อัดเข้าไป ให้แน่น หมุนเข้าไป ว่ามันหมุนซ่า บาดนี้ก็ เอาอันนี้อัดต่อบาดนี้ ตอกแน่นๆ ครับ บาดนี้เห็นขึ้นซ่าขาวๆ หน่อยหนึ่ง ท่อ PVC
ก็ดูเนี่ย ไม้อัดนี่วะ ไม้ตอกก็ดี
หั่นละ พวด เป็นได น้อยหนึ่งครับนี่ มันสิอ้วนน้อยหนึ่งอยู่นี่ ฮะ ให้ได้เห็นเป็น เดี๋ยวเบิ่งเป็นนุ่นๆ นี่เห็นไข่ขึ้น เอามือลูบจั่งฮู้จัก มันก็สิแข็งแกร่บัดนี้ นี่ เรียบร้อยครับ ให้ได้เห็นสิเป็นขาวๆ นี่ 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 เบิ่ง เบิ่ง ดอกอัดขี้ดินนี่ตอกสิแน่นๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งครับ เจาะครับบาดนี้
ไปเจาะ
ผ่านจีตอกไปเจาะครับ โอ้ ดอกเจาะกับตะปูนี่นะครับ ทุบตะปู ปลายแหลมๆ เอา ผ่านจีใส่เจาะเบิ่ง
มันก็ได้สั่น มันก็ตัดหัวมันออก
เออ หมุนเข้าไป ก็หมุนเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาให้ได้ยาวที่สุด เออ พอ แน่นมัน เอียงนึงมันจะแน่น ถึง
ไปไหน
เอากลับมาทางนี้เนาะ กูเลาผิดทาง เฮ็ดให้มันกลับมาทางนี้ เออ เอา เจาะ ตะปูกับตะปู 2 นิ้วนะครับ ทุบไปแปะไปก็สิประมาณเป็นตะปู 3 นิ้วนี่ เฮ้ย เจาะกะว่าขี้เกียจดำๆ ออกมาพุ้นละ ฮอดบ่ เอ้ย นี่เคาะแล้ว ฮอดแล้วนี่ ได้เรื่อง แล้วครับ บั้งหนึ่ง เนี่ย ฮูก็สิประมาณส่ำตะปู 3 นะ ตะปู 3 เดียว แต่ว่าตะปูมาเจาะนี่ ตะปู 2 ทุบมันก็สิอ้วนขึ้นเป็นตะปู 3 มัน เอาดอกสะวันเจาะบ่ได้ เพราะว่ามันส่ำกันกับฮู ฮอดแล้วบ่ อ้าว ใส่ได้ ขี้เกียจดำออกมานะ ยางมามัดตานี่ใส่หาง หางกับหางไม้ไผ่เลยครับ นี่ เราเอานะครับมันบ่มีอันนั้น นี่บ่าวนุ่นเรา กองจนพูนเลย เอาไปลองครับสองอันครับ หางไม้ไผ่ เนี่ยถ่ายเบิ่งพร้อมเพิ่นยังบ่ได้ถามยาก นั่งเถื่อเพิ่นก็ว่าหางอีหยังเพิ่นว่า
ยัง แหละ
เฮ้ยว่าซั่น อ่ะมัด
มา
นี่ เอาหยังน่ะยัดไว้ เทียนครับ พวดมันเอาสนวนฟุตบอลมาใส่
กินเลย
แค่มันมีสนวนเฮาก็หักปลายมันยัดเข้าไปเลย มันก็งัดกันไว้ ตัวนี้มันสั่น เดี๋ยวสนวนสั่งลาซาด้าอยู่อีกมื้อสองมื้อคือสิฮอด
อุ้ยอีหยังมันออกมาค่ะพี่โก้
ปักปักปัก
อีหยังนั่น ถ้ามันออกมานำค่ะ
ทำการมัด
นอนตาเขียว
ฮะมือเดียวได้ลองเป็นจังได
มันโผล่หัวออกมาค่ะ ถ้ามันโผล่ โอ้ย อะไร
ฮะความจุดเรียบร้อยใส่ได้ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งบั้ง บั้งทดสอบ
บ่ได้หูเป็นหมาไปหลินไปใส่ ใส่กระเป๋าบักหลายอยู่ใส่ หู หุ่นกระเป๋าบักหลายอยู่ใส่
เหลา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 ดี
โอ้ยลูกอีหือ
เอาลิ้นเราลูกดี
เรียบร้อยพร้อมไปลอง ฮะได้มองที่เหมาะสมนะ มันคือลมแห้งด้วย เอาละจุด ถอยออกห่างๆครับถึงสีเดียวเห็น บังทดสอบครับผม เอาละเข้าบ่
ขนาดบังสั่นเลยนี่
ว้าว
ขึ้นครับขึ้น
มันก็
ขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์
พอมันเสียไปใส่อะ พอมันเสียไปใส่
หมวยมันก็ไปทางฝาเลยแล้ว
ดาวอังคาร
<laughs> ก็จะไปตกหน้าไปเลย โอ้มันคือลมแห้งเลยเอา แต่ว่าหูอย่างใหญ่โพดอยู่เนาะ เสียงบ่แสบดากปานใด แต่หูน้อยกว่านี้เสียงสิแซดกว่านี้นะ เอาบังที่สองครับ ทดสอบสองบัง จังไดเฮ็ดบั้งไฟหนึ่งวันของเราบังทดสอบ คันขึ้นกับมืออื่นก็สิอัดพุ่นน่ะบัดนี้เอาเข้าแล้วบ่
3 2 1ไป
ไก่แตกสนั่น
ตัวนี้สามนี่
อู้ คือเร็วอยู่ จวดจาดฟาดแล่น
บ่ ซ้ำนี่ดีได้เด้
พอดีเนาะ
แต่ว่าเอาเลย ต่อเลย
เออ ไปครับ สรุปแล้ว ผ่านครับ เบิดสองบั้ง อ้าว บ๊ายบายครับผม พ้อกันคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ